นี่คือการเปรียบเทียบระหว่างหมอน Memory Foam เกรดธรรมดาทั่วไปกับหมอนไทย Memory Foam หมอน Memory Foam เกรดธรรมดา เนื้อหมอนหยาบ เวลาสัมผัสจะรู้สึกถึงความกระด้าง ความหนาแน่นของเนื้อหมอนต่ำ ทำให้มีช่องว่างในเนื้อหมอน สะสมอากาศร้อนจากรอบข้าง และการคายความร้อนของร่างกาย จะแทรกตามช่องว่างในเนื้อหมอน หมอน Memory Foam เกรดธรรมดา จะคลายตัวเร็วเพียง สองถึงสาม วินาที ซึ่งทำให้ช่วงเวลานอนและขยับสรีระจะมีลักษณะเหมือนมีการผลักดัน ทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยได้ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกับหมอนไทย Memory Foam กัน หมอนไทย Memory Foam เนื้อหมอนละเอียด มีผิวสัมผัสที่นุ่มนวล ช่วยลดแรงกดทับบริเวณต้นคอและใบหน้า ช่วยลดริ้วรอยจากการกดทับ หมอนไทย Memory Foam มีความหนาแน่นของเนื้อหมอนสูง ทำให้มีช่องว่างในเนื้อหมอนน้อยมาก อากาศร้อนที่มาจากรอบข้าง และการคายความร้อนของร่างกาย จะแทรกไปตามช่องว่างของเนื้อหมอนในปริมาณต่ำ จะกลับมาสู่สรีระที่สัมผัสหมอน หมอนไทย Memory Foam จะมีการคลายตัวช้า ห้าถึงหก วินาที การคลายเนื้อ Memory Foam จะเสมือนมีการอุ้มในสรีระที่สัมผัสในช่วงเวลานอน และจะมีการเด้งของเนื้อ Memory Foam ในระดับต่ำ ทำให้ลดโอกาสการเกิดลักษณะเหมือนการผลักดันสรีระน้อยลง หมอนไทย Memory Foam ผลิตในประเทศไทย เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีองค์ประกอบเหมาะสมกับเขตอากาศโซนร้อนของประเทศไทย ทั้งยังได้พัฒนาสูตรที่เหนือกว่าหมอน Memory Foam เกรดธรรมดาทั่วๆไป โดยการผลิตชิ้นต่อชิ้น ทำให้สามารถควบคุมคุณภาพได้เป็นอย่างดี